ปอบสยอง โดยกริช อาคม ย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีก่อน วันนั้นผมได้รับโทรเลขจากทางบ้านให้รีบกลับบ้านด่วนเพราะยายป่วยหนัก ผมต้องรีบขอลางานเดินทางกลับบ้านทันที โดยการโดยสารรถไฟ ในสมัยนั้นทางรถยนต์ยังเข้าไม่ถึงบ้านผมแม้จะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพ แต่การพัฒนาก็ยังไม่เร็วเท่ากับกรุงเทพสักเท่าไหร่และผมก็ชอบที่จะเดินทางโดยรถไฟเพราะได้ชมธรรมชาติสองข้างทางไปด้วย กระทั่งถึงสถานีจุดหมายปลายทางก็พลบค่ำพอดี ผมต้องเดินลัดเลาะไปตามคันนาอีกประมาณ 20 นาทีก็เข้าสู่อาณาเขตบ้านของผมที่ปลูกอยู่ติดริมแม่น้ำไผ่กอใหญ่ที่ขึ้นอยู่ตรงข้างรั้วด้านหนึ่ง เอ็นลู่ตามแรงลมเสียดสี ดังวังเวงแปลกๆแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากใจห่วงอาการป่วยของยายเท่านั้นจึงรีบจ้ำให้ถึงเรือนโดยเร็วเจ้าตูบเจ้าดำหมาที่บ้านที่ผมเลี้ยงเอาไว้เห่ากระโชกมาจากใต้ถุนเรือนแล้วมันก็วิ่งออกมาหาผม พอผมเรียกมันก็จำได้กระดิกหางคางหงิงหงิง ผมลูบหัวมันด้วยความเอ็นดู ตอนนั้นน้องสาวผมโผล่ออกมาดูที่หน้าเรือนว่าใครมา พอเห็นผมเธอก็รีบลงบันไดตรงเข้ามาหาหน้าตาดูไม่ค่อยดีนัก ทำไมมาเอาค่ำมืดอย่างนี้ล่ะพี่นุ น้องสาวผมถามกว่าพี่จะได้รับโทรเลขก็บ่ายแล้ว ยายเป็นยังไงบ้าง ผมก็อยากจะก้าวขึ้นเรือนแต่น้องสาวรีบรั้งแขนเอาไว้แล้วพูดเสียงสั่นๆอย่าเพิ่งขึ้นเรือนเลยพี่นุฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องอะไรขึ้นไปเล่าบนเรือนก็ได้นี่นา น้องสาวมีอาการลุกลี้ลุกลนกวาดตามองไปรอบๆตัว แล้วบอกผมแทบจะกระซิบด้วยซ้ำไป ไม่ได้หรอกพี่นุเดี๋ยวยายได้ยิน คำพูดของน้องสาวทำให้ผมต้องขมวดคิ้วหน้านิ่วสงสัยแล้วถามกลับไปว่า ทำไมต้องกลัวยายได้ยินด้วยล่ะทำยังกับเป็นความลับ เชื่อฉันเถอะนะพี่นุ มาทางนี้ก่อนน้องสาวบอกแล้วรั้งแขนผมไปที่ข้างเรือนตรงนั้นตกแต่งเป็นสวนหย่อมสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนยามว่าง เดี๋ยวนี้ยายไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะพี่นุ น้องสาวทำสีหน้าหวาดๆไม่เหมือนยังไง ยายทำให้ฉันกลัวนะสิ กลัวทำไมยายเราแท้ๆ ไม่ใช่แล้วล่ะพี่นุ คนที่นอนป่วยอยู่บนบ้านไม่ใช่ยายของเราแน่ หมายความว่ายังไง ผมถามด้วยความสงสัย เพราะน้องสาวทำท่าขนลุกขนพองและมองขึ้นไปบนเรือนบ่อยๆ ฉันว่ายายถูกผีสิง น้องสาวผมหลุดปากออกมา จัน เหลวไหลน่ะ ผมดุน้องสาวที่พูดไม่เข้าเรื่อง แต่จันยังยืนยันหนักแน่น ทำให้ผมต้องขอให้น้องสาวเล่ารายละเอียดให้ฟัง เมื่อ2 คืนก่อน ฉันนอนเฝ้ายายตามปกติ พอตกดึกเกิดปวดท้องเบาขึ้นมา ก็เลยจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ไม่ทันขยับตัวลุกขึ้น ก็ต้องนอนตัวแข็ง เมื่อได้ยินเสียงยายหัวเราะเหมือนแกชอบใจอะไรสักอย่าง แต่ที่ทำให้ฉันกลัวก็คือเสียงหัวเราะของยาย มันไม่ใช่เสียงของคนแก่นะสิ แต่เป็นเสียงของคนสาว ตอนนั้นฉันได้แต่นอนใจเต้น เกิดกลัวยายขึ้นมา หูฝาดหรือเปล่า ผมแย้งน้องสาว ไม่หรอกพี่นุ ฉันได้ยินจริงๆ และที่ทำให้ฉันแทบช็อกก็คือคำพูดของยาย ยายพูดยังไง แกบอกว่าปลาช่อนเนื้อหวานหวาน แกชอบ แกจะเข้าไปกินให้หมดเลย แล้วยายก็ลุกขึ้นมานั่ง หันมามองฉันเหมือนแกจะสงสัยว่าฉันหลับอยู่หรือเปล่า ตอนนั้นฉันรีบหลับตา ร้องอยู่ในใจว่าขออย่าให้ยายรู้เลยว่าฉันไม่ได้หลับ แล้วยายก็หัวเราะอีก ฉันแอบหรี่ตามอง แล้วแทบกรี๊ดบ้านแตก เพราะตกใจที่ยายลุกขึ้นยืนลำเฉิบเฉิบยังกับคนสาวๆแล้วยังแลบลิ้นเลียปากแผลบๆอีก แล้วยายก็รีบวิ่งออกจากห้องเข้าไปในครัว ครู่เดียวได้ยินเสียงเคี้ยวดังแจ๊บๆออกมาจากในครัว ฉันหัวใจจะวายซะให้ได้ ที่รู้ว่ายายกำลังกินปลาช่อนที่แม่ซื้อมาจากตลาด ซึ่งแม่จะแกงกินตอนเช้า สักพักยายก็กลับมาทำเหมือนคนป่วยดังเดิม ผมนิ่งฟังเรื่องที่น้องสาวเล่าอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไม่ใช่เพราะจันนอนฝันหรอกนะ ฝันอะไรกันล่ะพี่นุ ยายกินปลาช่อนของแม่จริงๆ พอเช้ามืด ฉันได้ยินเสียงแม่โวยวายลั่นว่าปลาช่อนหายไปไหนหมด ฉันไม่กล้าบอกแม่ว่ายายกินไปแล้ว ตอนที่แม่โวยวายอยู่ ฉันเหลือบมองไปทางห้องยายอย่างไม่ตั้งใจ แล้วก็ต้องผวาใจแทบหยุดเต้น เพราะยายกำลังมองฉันอยู่ก่อนแล้ว แกยิ้มให้ฉันแล้วก็เบือนหน้ากลับไป ทำเป็นนอนป่วยไม่รู้เรื่อง เนี่ยฉันคิดว่าคืนนี้จะไม่ขอนอนเฝ้าหน้าห้องยายอีกแล้ว กลัวยายจะมาล้วงไส้ฉันกิน น้องสาวพูดไปทำท่าขนลุกขนพองไป ผมฟังแล้วยิ่งสับสน เกิดมายังไม่เคยเจอผีสักครั้งเดียว ถ้าหากน้องสาวพูดจริง ผมก็ต้องพิสูจน์ให้รู้ว่ายายถูกผีสิงจริงหรือเปล่า เมื่อขึ้นเรือนไหว้พ่อกับแม่แล้วผมก็ไปกราบยายมองดูแกที่นอนหลับตานิ่งใบหน้าซีดอย่างคนที่กำลังป่วยไข้ แล้วยายจะลุกขึ้นมาลำแล้ววิ่งเข้าครัวไปกินปลาช่อนของแม่ได้ยังไง ผมนึกสงสัยอยู่ในใจ คืนนั้นผมนอนเฝ้ายายแทนน้องสาวเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าเป็นอย่างที่น้องสาวพูดหรือเปล่า ผมนอนมองยายอยู่เป็นพักก็ไม่เห็นว่ายายจะมีอาการผิดปกติแต่อย่างใด กระทั่งดึกสงัดได้ยินเสียงน้ำค้างตกกระทบหลังคาดังปอกแปกปอกแปก ผมก็เริ่มง่วง จึงหลับตาคิดว่าจะงีบสักหน่อยค่อยตื่นมาแอบสังเกตการต่อแต่ผมก็เผลอหลับไปจนได้ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ มาสะดุ้งตื่นก็ตอนได้ยินเสียงหมาเห่ากระโชกที่ใต้ถุน เหมือนมันจะตกใจอะไรสักอย่าง จากนั้นมันก็วิ่งออกจากใต้ถุนเรือนไปโก่งคอหอนอยู่ตรงท่าน้ำ เสียงหอนของมันโหยหวนวังเวงจนผมขนลุกเกลียว แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก คิดเพียงว่าหมามันหอนก็เป็นเรื่องปกติมันอาจจะกำลัง ติดตัวเมียอยู่ก็ได้แล้วไม่รู้ผมนึกยังไงจึงเหลียวไปดูยายว่าเป็นยังไงบ้าง จากแสงตะเกียงที่หรี่เลี้ยงไฟเอาไว้ตรงปากประตูห้อง สาดแสงเข้าไปพอเห็นคนในห้องได้ ทำให้ผมถึงกับต้องเบิกตาโตเพราะบนที่นอนไม่มีร่างของยายนอกจากที่นอนเปล่าๆผมรีบลุกขึ้นไปดูยายเพราะใจเป็นห่วงกลัวแกจะลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเกิดหกล้มลงไปได้รับบาดเจ็บ แต่พอเข้ามาในห้องก็ไม่พบร่างของยายผมยืนงงสับสนอยู่ในห้องว่ายายหายไปไหน รีบไปดูในครัวก็ไม่มี จึงกลับออกมานั่งครุ่นคิดว่ายายหายไปได้ยังไงทั้งที่แกกำลังป่วยหนัก ผมจะปลุกพ่อกับแม่ก็เห็นว่าดึกมากแล้ว จึงเปลี่ยนใจรอให้ใกล้รุ่งก่อนเผื่อยายอาจจะกลับมาพ่อกับแม่จะได้ไม่ตกใจผมคิดในแง่ดีว่ายายอาจจะฟื้นไข้ลุกขึ้นเดินเหินได้เองและแกอาจจะลงไปเข้าห้องน้ำที่หลังเรือนเดี๋ยวคงจะกลับมาเอง เวลาผ่านไปเรื่อยๆผมเฝ้ารอการกลับของยายอย่างไม่มีวี่แวว หนนี้รู้สึกร้อนใจจึงตัดสินใจจะปลุกพ่อกับแม่และน้องสาวก็ต้องชะงัก เมื่อเสียงหมาที่เงียบไปสักครู่ เกิดเห่ากระโชกขึ้นมาแล้วก็โก่งคอหอนเหมือนตอนที่ผมผวาตื่นไม่มีผิด ผมหันรีหันขวางลังเลว่าจะไปดูที่หน้าเรือนหรือไปปลุกพ่อกับแม่ก็ได้ยินเสียงคนวิ่งขึ้นบันได ใจผมเต้นรัวตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วผมก็แทบช็อกเมื่อเห็นร่างของใครคนหนึ่งกระโจนข้ามพ้นรั้วชานเรือนลงมาที่พื้นชานเรือน ยาย ผมอุทานอยู่ในอก ร่างกระย่องกระแย่งของยายดูกระฉับกระเฉงไม่เหมือนคนแก่ที่กำลังป่วยเลยสักนิด แทนที่แกจะตกใจที่เห็นผมแกกลับแสยะยิ้มแล้วก้าวผ่านผมเข้าไปในห้อง ทิ้งตัวลงนอนบนที่นอนแล้วตะแคงร่างหันหลังให้ผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมซะอีกที่ยืนตัวแข็งอยู่อย่างนั้นเพราะตอนที่ยายสบตาผม แววตาของแกน่ากลัวพิลึก ครู่เดียวผมก็ได้ยินเสียงโหวกเวกดังใกล้เข้ามาทางหน้าเรือน เหมือนคนพวกนั้น จะร้องบอกกันว่าปอบมันหนีเข้าไปในบ้านนี้ เสียงหมาเห่ากระโชกใส่คนแปลกหน้า อยู่ตรงหน้าเรือนทำให้พ่อกับแม่และน้องสาวผมตกใจตื่นออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีเสียงตะโกนเรียกพ่อผม คนที่เรียกคือลุงแจ่มที่สนิทกับพ่อ ลุงแจ่มก็เป็นหมอยากลางบ้านใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องไปให้แกพ่นยาให้ และนอกจากลุงแจ่มแกจะมีความรู้เรื่องยารักษาอาการเจ็บป่วยแล้ว แกยังมีความรู้เรื่องคาถาอาคมด้วยใครที่ถูกผีเข้าหรือถูกกระทำก็จะต้องให้แกช่วยกระจัดปัดเป่าให้ทุกครั้ง พ่อบอกให้ผมกับน้องไปช่วยกันไล่หมา และพาลุงแจ่มกับพวกชาวบ้านขึ้นมาบนเรือน พอลุงแจ่ม ก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกเท่านั้น เสียงจิ้งจกก็ทักกันเกลียว ไอ้ตูบกับไอ้ดำที่ถูกผมปรามจนหยุดเห่าไปสักครู่ก็ส่งเสียง หอนขึ้นมาโหยหวน ทุกคนบนเรือนดูจะออกอาการขนลุกเกลียวด้วยสีหน้าหวาดหวาด แต่ลุงแจ่มกลับมีสีหน้าเรียบขรึมแกบอกกับพ่อผมว่า มีคนเห็นยายปิกกำลังกินลูกทิดคล้อยที่เพิ่งเกิด ก็ตกใจโวยวาย ตะโกนให้คนช่วย แต่ยายปิกก็กระโดดหนีลงเรือนซะก่อน ลุงแจ่มซึ่งไปทำน้ำมนต์ให้เมียทิดคล้อยกินจะได้คลอดลูกง่ายๆอยู่ที่นั่นด้วยจึงได้บอกให้ทุกคนรีบตาม จัดการปอบก่อนจะไปทำร้ายใครอีก พอลุงแจ่มบอกว่ายายเป็นปอบพ่อก็น่าเสีย ขยับจะแย้งก็ต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อประตูห้องยายอยู่ดีๆก็ปิดเสียงดังปัง ทุกคนต่างก็ตกใจ กับเหตุการณ์เช่นนี้ ลุงแจ่มบอกว่า ปอบมันกำลังท้าทายแกอยู่ ถ้าไม่จัดการต้องมีคนถูกปอบกินอีกแน่ แม่น้ำตาร่วงเพราะสงสารยายแต่ก็จำใจยอมให้ลุงแจ่มจัดการปอบที่สิงอยู่ในร่างของยาย เมื่อลุงแจ่มบอกว่ายายตายไปแล้ว ที่เห็นยังป่วยไข้เพราะปอบมันเลี้ยงสังขารเอาไว้ แต่ถ้าลุงแจ่มจัดการปอบได้ร่างของยายจะเน่าเฟะทันที เมื่อไม่มีใครคัดค้าน ลุงแจ่มก็เริ่มทำพิธีกำจัดปอบตามวิธีของแก จนกระทั่งทุกอย่างเรียบร้อย แกก็เอาข้าวสารเสกซัดใส่ประตูห้องของยาย เสียงหวีดร้องราวเจ็บปวดแสนสาหัสดังสนั่นไปทั้งเรือน ผสมกับเสียงเห่าหอนของสุนัขสองตัวทางด้านล่าง มันเป็นอะไรที่ชวนขนลุกขนพองเสียเหลือเกิน ลุงแจ่มซัดข้าวสารเสกอีก เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ประตูห้องเปิดผางออกอย่างแรง ทุกคนถึงกับตกตะลึง เมื่อเห็นยายยืนหน้าตาถมึงทึงอย่างโกรธจัด โดยไม่มีอาการว่าเจ็บป่วยให้เห็น แกจ้องหน้าลุงแจ่มตวาดเสียงเกรี้ยวกราด ไอ้แจ่ม ไอ้คนอัปปี มึงคิดจะลองดีกับกูเหรอ แกเป็นปอบ ยอมออกจากร่างยายปิกซะดีกว่า ไม่ กูจะสิงมันอยู่อย่างนี้ แต่มันเป็นบาป คนป่วยตายแล้วแกจะทรมานเขาทำไม ฮ่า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  เพราะกูต้องการถ่ายทอดความเป็นปอบให้กับหลานสาวอีปิกไงล่ะ คำพูดของนางปอบในร่างยายปิกทำเอาจันน้องสาวของผมถึงกับหน้าตระหนกขยับเข้าเกาะแขนผมเนื้อตัวสั่น พี่นุ ฉันไม่เป็นปอบนะ ไม่ต้องกลัว ลุงแจ่มต้องจัดการมันได้แน่ ผมปลอบน้องสาว และคอยดูว่าลุงแจ่มแกจะจัดการผีปอบในร่างยายยังไง แล้วผมก็เห็นลุงแจ่มแกล้วงเอามีดหมอออกมาจากย่ามสะพาย พนมมือบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แกก็เป่าลมไปที่มีดหมอ3 ครั้ง แล้วปักปลายมีดลงกับพื้น อ้า นางผีปอบกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ร่างทรุดฮวบลงเกลือกกลิ้งกับพื้น ลุงแจ่มกดมีดลึกลงไปอีก เสียงกรีดร้องยิ่งโหยหวน ลุงแจ่มนั่งขัดสมาธิหลับตา แต่ปากยังขมุบขมิบโอมอ่านคาถาปราบผีไม่หยุด กระทั่งร่างของยายสงบลง ลุงแจ่มจึงลืมตาดึงมีดหมอออกจากพื้น แล้วเดินไปที่ร่างที่แน่นิ่งของยาย เอามีดหมอจิ้มไปที่หน้าผากของยายเท่านั้น เสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดก็ดังสนั่นไปทั้งเรือน ก่อนที่ร่างของยายจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นศพที่เน่าเฟะ ส่งกลิ่นเน่าคละคลุ้ง ลุงแจ่มบอกว่าปอบถูกปราบแล้ว ให้พ่อผมจัดการทำศพยายตามประเพณีได้เลย